สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำใบงาน สี่ใบงานที่คุณครูให้ไว้ในเล่มนะ วันนี้คุณครูจะพาทำสองใบงานและอีกสองใบงานคุณครูจะให้เด็กๆทำเองนะคะ อ่ะเรามาดูค่ะใบงานแรก คุณครูจะให้ flowchart มาหนึ่ง flowchart แล้วคุณครูจะให้ตารางหนึ่งตารางมา ให้เด็กๆเป็นหุ่นยนต์ออโต้ หุ่นยนต์ออโต้ที่อยู่ในช่อง เอ ห้า ไหนดูซิช่อง เอ ห้า อ่ะอยู่ในช่อง เอ ห้า ให้เด็กๆเป็นหุ่นยนต์ออโต้และเดินตาม flowchart ที่ครูให้ไว้ อ่ะขออนุญาตลบก่อนนะ อ่ะ flowchart เริ่มต้นค่ะ อ่ะเริ่มต้นให้เดินไปทางขวา หุ่นยนต์ออโต้เดินไปทางขวาค่ะหนึ่งที อ่ะขออภัย มีเงื่อนไขว่าถ้าอยู่ในช่องสีแดง ถ้าเป็นจริงให้เดินขึ้น ตอนนี้เราอยู่ในช่องสีแดงหรือยังคะ ยังไม่อยู่ อ่ะ เรายังไม่อยู่เป็นเท็จ เป็นเท็จ โค้งมาค่ะ ให้เดินไปทางขวาอีกครั้ง ออกเดินไปทางขวา อยู่ในช่องสีแดงหรือยัง ยัง เป็นเท็จเหมือนเดิมให้เดินไปทางขวาอีกครั้ง เป็นเท็จอยู่เดินไปทางขวาอีกครั้ง และเดินไปทางขวาอีกครั้ง จนเราอยู่ในช่องสีแดง พออยู่ในช่องสีแดงปุ๊บ เป็นจริงแล้วเขาให้ทำอะไรคะ ให้เดินขึ้น เดินขึ้นเงื่อนไขคือ ถ้าอยู่ในช่องสีน้ำเงิน ถ้าเป็นจริงให้ซ้าย แต่ถ้ายังไม่ได้อยู่ในช่องสีน้ำเงิน อยู่ในช่องสีขาวอยู่ ให้เดินขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เป็นเท็จอยู่ค่ะ เดินขึ้นไป ตอนนี้ก็ยังเป็นเท็จอยู่ เดินขึ้นไป ตอนนี้เราอยู่ในช่องสีน้ำเงินแล้ว พอเป็นจริงแล้วให้เดินไปทางซ้าย พอเดินไปทางซ้ายเสร็จ สัญลักษณ์เริ่มต้นและสัญลักษณ์จบ หมายความว่าเราสิ้นสุด flowchart นี้แล้ว ฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้ค่ะ เราอยู่ตรงนี้ อยู่ในช่องเท่าไหร่เอ่ย ช่องที่ E สอง ตอบเลยค่ะ เราอยู่ช่อง E สอง อ่ะ ง่ายมากเลย มาดูอีกหนึ่งใบงานค่ะ ตอนนี้หุ่นยนต์ออโต้อยู่ในช่อง จี ห้า อ่ะ ช่อง จี ห้า อ่ะ ตรงนี้หุ่นยนต์ออโต้เรา ให้เดินตาม flowchart ที่คุณครูให้ไว้เหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นค่ะ ให้เดินไปทางซ้าย ปุ๊บ เดินไปทางซ้าย เงื่อนไขถ้าอยู่ในช่องสีแดง ถ้าเป็นจริงให้เดินลง ถ้าเป็นเท็จให้เดินไปทางซ้ายอีก ตอนนี้เราอยู่ในช่องสีแดงแล้ว ฉะนั้นเราเป็นจริงให้เดินลงมาค่ะ เดินลงมาเสร็จแล้ว ถ้าอยู่ในช่องสีน้ำเงิน เราอยู่ในช่องสีน้ำเงินหรือยัง ยัง แปลว่าตอนนี้เราเป็นเท็จ ให้เดินลงอีกหนึ่งครั้ง เดินลงอีกหนึ่งครั้งเสร็จแล้วอยู่ในช่องสีน้ำเงินแล้ว เป็นจริงแล้วให้เดินไปทางซ้าย พอเดินมาทางซ้ายเสร็จแล้วมีสัญลักษณ์จบ นั่นคือสิ้นสุด flowchart ของเราแล้ว ฉะนั้นเรายังเรามาอยู่จุดนี้ อยู่ในจุดไหนคะ จุด อี เจ็ด ตอบเลยค่ะ เราอยู่ที่ อี เจ็ด อ่ะ อีกสองใบงานเป็นใบงานเหมือนกันนะคะ ที่คุณครูให้ flowchart มาหนึ่ง flowchart แล้วก็ให้ตารางมา มีสองใบงาน คุณครูจะให้เด็กๆทำเองนะคะ อีกสองใบงาน แล้วก็ส่งเข้าทางไลน์นะ เดี๋ยวคุณครูเข้าไปตรวจนะคะ เด็กๆ อ่า แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ